คนเกิดวันพุธและคนเกิดวันศุกร์คบกันแล้วดวงชะตาจะเป็นอย่างไร เป็นคู่แท้หรือคู่เวรคู่กรรมต่อกัน ก่อนจะรับฟังคำทำนาย กดหัวใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นพานขู่ให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าฉันโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิต บูชาอะไรบูแล้วเมตตามหานิยมติดตัว บูชาลูกจันทร์สวัสดณหน้าทอง ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงหมีน้ำมันจันว่านเขาหลง ดอกมิลุโรย ลืมกูไม่ลง เน้นเรื่องเมตตามหานิยมติดตัว 349 กดจิ้มเข้าไปบูชาให้เข้ากับดวงปนิสัยคนเกิดวันพุธเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาอ่อนไหวอะไรได้ง่ายๆชอบในการเอาใจใส่ชอบในการดูแลแล้วก็เป็นคนคิดเยอะคิดมากขี้กังวลใจขี้หึงและขี้หวงชอบทวนทะเลาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆคนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นคนรักคนรอบข้างเป็นอย่างดีเป็นคนเอาใจใส่ในดวงชะตามาดูกันว่าไพ่อยากบอกและอยากเตือนอะไร2วันเกิดนี้ช่วงนี้ฐานดวงความรักอ่อนแอ มีโอกาสคบกันได้ยาวนาน มีเรื่องทุกข์ในใจเกิดขึ้น อ่อนไหวอารมณ์แปรปรวนขี้หึงขี้หวง มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเก่าเรื่องเดิมชอบพูดเรื่องเก่าๆชอบเหน็บชอบแนม สูญเสียความรู้สึก สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างการแยกจากการเลิกลา เศษเงินเศษใจและเศษความรักไม่ดูแลเอาใจใส่กันเฉยชา คบกันตั้งแต่ยากลำบาก การพูดการเจรจาชอบประชดประชัน ถึกทรหดและอดทน ระแวงระวัง อย่าหนีหน่ายเวลามีปัญหา ปลงปล่อยวางปีกวิเวกรักสันโดษ หาช่องทางการเงิน อยู่ที่การกระทำไพ่ขึ้นตัดขาดขึ้นมา ใครที่คบกันอยู่มีโอกาสได้ลูก ทำแบบเดิม ปัญหาเดิมปัญหาเก่า เบื่อหน่าย ระวังปัญหา ความคิดเยอะ ความคิดมาก พากันหาทรัพย์หาเงิน มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง อ่อนไหว ปากตรง ปากแรง ต่างคนต่างเป็นอิสระ ไม่อยากผูกมัด ไม่อยากผูกรั้ง ปล่อยวาง เฉยชา ไม่มีเวลาให้กัน เป็นแบบที่อาจารย์นุกพูดหรือไม่ ใครที่เกิด2วันเกิดนี้ ถ้าตัวเรายังคบกันอยู่ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน อย่าปล่อย อย่าเฉยชา อย่าทำแต่งาน และหาแต่เงิน ดูแลเอาใจใส่ ให้ระแวดระวังมีคนเข้ามาทำให้แตกคอกัน ทำให้มีปัญหา อย่าร้างและเลิกลา ใครที่เกิดวันไหนๆ คบกับคนเกิดวันไหน ไปดูคลิปอื่นๆของอาจารย์นุกได้เลยค่ะ ที่อยากเช็คดวงชะตาอย่างเจาะลึก อยากดูพื้นดวงชะตาอย่างตรงจุด อยากปลดล็อกในพื้นดวง สามารถกดจิ้มเข้าไปเช็คดวงชะตากับอาจารย์นุกได้เลย คำว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณได้จริง หนูเจอปู่แล้วหนูจะรวยค่ะ